ผู้ชมคะการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีปฏิบัติการถี่ขึ้นในระยะหลังคงจะเป็นภาพสะท้อนปัญหาที่รุนแรงมากขึ้นค่ะนอกจากความเดือดร้อนรำคาญแต่นี่คือความสูญเสียในทางเศรษฐกิจเป็นคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มีผู้หลงเชื่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ
นอกจากการติดตามจับกลุ่มที่ดูจะเป็นปลายทางแล้วค่ะการแก้ปัญหาซิมม้าในประเทศนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากแล้วก็พูดถึงมาโดยตลอดโดยเฉพาะระยะหลังๆค่ะที่มีการใช้เบอร์ที่ถูกต้องในประเทศนี่แหละค่ะอ้างหน่วยงานต่างๆพยายามจะโทรไปหลอกลวงผู้คนมีปัญหาเยอะขนาดไหนขอยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะดิฉันเจอในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอย่างน้อยๆมีสี่เบอร์ต้องสงสัยด้วยกันที่โทรเข้ามาโทรมารับแล้วไม่พูดไม่จาแถมไม่มีระบบตอบรับอีกต่างหากนะคะก็เลยลองเอาเบอร์เนี่ยไปค้นในแอปพลิเคชัน Who's Call ยังไม่มีรายงานบอกว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือไม่ด้วยแต่ที่พบก็คือนอกจากเบอร์ที่มีการรายงานแล้วจะพบว่ามีการระบุเครือข่ายไว้ตอนท้ายด้วยว่าเบอร์ที่ใช้โทรมานั้นเป็นของเครือข่ายไหนค่ะจริงๆมีทุกเครือข่ายนะคะแต่ว่าหน้าแรกที่แคปมาได้เนี่ยเป็นของค่ายสีเขียวเสียเป็นส่วนมากนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าด้วยปัญหานี้หรือเปล่าค่ะก็ทำให้ทางค่ายเองก็ต้องขยับเพราะว่ามีการร้องเรียนเข้าไปผ่านเลขหมายหนึ่งหนึ่งแปดห้ามาเยอะมีการร่วมมือกับทางตำรวจไซเบอร์กับทางกสทช.ค่ะไปทลายแหล่งกระจายสัญญาณโทรศัพท์ที่ย่านบางนาซึ่งก็มีการใช้ซิมการ์ดธรรมดาในประเทศนี่แหละค่ะส่งสัญญาณผ่านเครื่องกระจายสัญญาณ ไอ พี พี บี เอ็กซ์ นะคะออกไปนอกประเทศแล้วถึงย้อนกลับมาโทรหลอกลวงคนในประเทศเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนจุดสำคัญก็คือซิมการ์ดนี่แหละค่ะเอาไปใช้เอาไปใช้ได้ยังไงทั้งๆมันมีข้อกำหนดเรื่องของการลงทะเบียนซิมการ์ดแต่ก็ยังพบปัญหาซิมม้าอยู่ต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในวิธีการลงทะเบียนเพื่อที่จะแก้ปัญหาค่ะ
ถึงบอกถึงเกิดคำว่าห้าเบอร์ต่อคนไง ต่อไปจะมีแค่นี้ครับ ถ้าอยากมีมากกว่านั้นมีได้ไหมมีได้ครับ ในกรณีบริษัท ในกรณีที่ต้องใช้ในภาพรวมของนิติบุคคล ทำได้หมดนะ แต่ ต้องยืนยันนะครับว่าคุณเป็นคนใช้ เมื่อไหร่ก็ตาม มิจฉาชีพไปใช้ คุณมีความผิดเช่นเดียวกัน
แล้วก็แน่นอนนะคะว่าทางผู้ให้บริการเองก็เลี่ยงความรับผิดชอบไม่พ้นด้วยเช่นกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับใบอนุญาตจากเรานะครับต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับซึ่งวันนี้เช้าประชุมคณะกรรมการกสทช.นะครับก็ได้สั่งการผมมาว่า เดี๋ยวให้ผมออกหนังสือมีการกำชับนะครับว่าตั้งแต่นี้ไปให้จะต้องมีการส่งข้อมูลมาให้เราว่า บุคคลไหนใครที่มีเบอร์เยอะๆผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งมอบให้ตำรวจนะครับซึ่งถ้าผู้ประกอบการผู้รับใบอนุญาตจากเราไม่ให้ความร่วมมือ ก็จะต้องโดนคำสั่งทางปกครองนะครับมีทั้งปรับทั้งพักใช้ทั้งเพิกถอนใบอนุญาตต่างๆนะครับตอนนี้เราคงต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนครับ
ผลจากการหารือของกสทช.ค่ะสรุปว่าให้ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายปฏิบัติตามประกาศกสทช.ในเรื่องของการลงทะเบียนและจัดเก็บข้อมูลผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ถ้าเกิดว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวลงทะเบียนซิมมากกว่าห้าเลขหมายก็ต้องไปแสดงตัวที่ศูนย์บริการของผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพเอาซิมไปใช้ในการหลอกลวงประชาชนค่ะกสทช.บอกแบบนี้ได้ไปตรวจสอบมาเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนการลงทะเบียนซิมการ์ดผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือที่เรียกว่าลูกตู้เนี่ยนะคะปรากฏว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ได้ทำตามให้เป็นไปตามประกาศของบอร์ดกสทช.ดังนั้นทางบอร์ดก็เลยพิจารณาโมเดลการคำนวณค่าปรับทางปกครอง อัตราค่าปรับที่ผู้ให้บริการจะต้องจ่ายน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งล้านบาทค่ะ ที่ประชุมยังได้ นัดหมายทำงานประชุมคณะทำงานพหุภาคีนะคะเป็นการแก้ไขปัญหาแก๊งโทรศัพท์และข้อความ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงที่ปรึกษาประธานกสทช.เสนอแบบนี้ค่ะให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่หนึ่งก็คือคนที่ไม่มีเครือโครงข่ายเป็นของตัวเองและแบบที่สามก็คือที่มีโครงข่ายเป็นของตัวเองค่ะเพิ่มเลขหมายบวกนำหน้าทุกสายที่โทรมาจากต่างประเทศเสนอเพิ่มช่องทาง ยู เอส เอส ดี ให้ประชาชนสามารถเลือกไม่รับสายที่โทรจากต่างประเทศได้ตามความสมัครใจ นอกจากนี้ทางตัวแทนสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยเสนอด้วยบอกว่าจะพัฒนาแอปพลิเคชันในการตรวจสอบและสกรีนเบอร์ที่มีแนวโน้มเป็นเบอร์มิจฉาชีพคล้ายๆกับ Who's Call ที่หลายๆคนก็โหลดมาเพื่อป้องกันตัวจากเบอร์ที่น่าสงสัยโทรเข้ามารบกวน ก็ทางผู้ประกอบการเขาบอกว่าจะพัฒนาจากแอปพลิเคชันกันกวนของเดิมของกสทช.ที่มีอยู่แล้วนะคะและน่าจะเป็นการทำงานร่วมกันของผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมด้วย ทางผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ยังเสนอให้กสทช.เป็นหน่วยงานกลางในการรับลงทะเบียน Sender's Name สำหรับ เอส เอ็ม เอส เหมือนเหมือนกับที่สิงคโปร์ที่เขามีหน่วยงานกำกับดูแลเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการค่ะดังนั้นจะได้ไม่มีการใช้ชื่อผู้ส่งปลอมเอามาหลอกลวงคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ